ในวันเสาร์ที่จะถึงนะครับ ตอนนี้นะครับมีอีเวนต์เข้ามาใหม่แล้วทุกคนโดยที่ดีเจจ่ายนะครับผมได้มีการบอกนะครับว่าอีเวนต์ที่เข้ามาใหม่ก็คือ Fall Market นั่นเองครับทุกคน ซึ่ง Fall Market นี่หมายถึงอะไรที่ผมจะมาบอกนะทุกคนนะ
ใครยังไม่มีคิซึเนะแดงบ้างครับ ก็ฝากกดไลค์กด repost ให้ผมด้วยนะครับ บางทีอาจจะไปอยู่กับคุณก็ได้นะครับผม
และถ้าใครกำลังมองหาไก่ฟาร์มดีๆนะครับ ก็อย่าลืมไปดูที่มองยูเกมเซ็นเตอร์บอกเลยว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ซึ่ง Fall Market นะผมมันจะเกี่ยวกับการตลาดนะ เป็นการตลาดเกี่ยวกับฤดูใบไม้ร่วงนะทุกคน โดยมีแบบว่าอาจจะมีผลไม้หรือว่าต้นไม้ที่เกี่ยวกับฤดูใบไม้ร่วงเข้ามาด้วยนะทุกคน โดยเด่นๆหลักๆนะผมก็คือต้นเมเปิลไม่ก็อาจจะเป็นต้นสนหรือว่าต้นโอ๊กนะทุกคน ซึ่งต้นพวกเนี้ยคือต้นที่เกี่ยวกับพวกฤดูใบไม้ร่วงทั้งนั้นเลยนะครับ โดยในรูปครับผมก็ตามที่ว่าเลยครับ ในรูปนั้นผมก็จะมีฟักทองแล้วก็แอปเปิลอยู่ด้วยนะครับ ก็จะเป็นพวกผลไม้แน่นอน เป็นไปได้ว่าผลไม้เนี่ยอาจจะมีการแลกเปลี่ยนนะผมในตลาดนะ อันนี้ผมผมคาดเดานะครับ เพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมาแบบไหนรูปแบบไหนนะครับ แล้วก็มีการคาดเดาอีกแบบหนึ่งครับผมก็คือบางทีนะครับผมตลาด market นะ อาจจะไม่ได้อยู่ตรงกลางงานนี้นะครับ ก็คือตลาดฤดูฤดูใบไม้ร่วงอ่ะอาจจะไม่ได้อยู่ตรงกลางตรงนี้ เป็นไปได้นะครับว่าอาจจะไปอยู่ตรงนู้นนะทุกคนนะฮะ อาจจะไปอยู่เกาะเกาะแบบนู้นก็ได้นะทุกคน บางทีอาจจะเป็นประตูวาร์ปไปหรือเปล่า หรือว่าอะไรยังไงนี้เรายังไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามันจะมีตลาดเล็กๆน้อยๆโผล่มาอาจจะเป็นแบบว่าสถานที่ของฤดูใบไม้ร่วงก็เป็นได้ครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้คือการคาดเดานะ เพราะว่าตอนนี้นะผมผมมองว่าถ้าเกิดว่าแบบ ถ้าเกิดว่าแบบเอ่อมาแค่จุดตรงกลางอย่างเดียวอ่ะ บางทีแบบแค่มีจุดตรงกลางอย่างเดียวมันก็มันก็จะเฉยๆแล้วอ่ะในอัปเดตต่อไปนะผม ผมรู้สึกว่าตอนนี้ Fairy อ่ะอัปเดต Fairy อีเวนต์ Fairy ตอนนี้คือมันดีมากๆแล้วนะครับ ก็คือเราสามารถไปโลกอีกโลกหนึ่งไปทางนู้นได้นะ ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แต่ถ้าอีเวนต์ต่อไปถ้ามันแบบว่าไม่มีแบบนั้นก็แอบเสียดายอยู่นะทุกคน คือเหมือนแบบเหมือนเหมือนว่าแค่มีของตรงเนี้ยแค่มีของให้ตกตรงตกแต่งแล้วก็ทำอีเวนต์ตรงเนี้ยอาจจะแบบน่าเสียดายอยู่นิดนึงนะครับ แต่คาดเดานะว่าอัปอีเวนต์ต่อไปอ่ะ ถ้าให้เดานะอีเวนต์ต่อไปอาจจะมีการสร้างเกาะของฤดูใบไม้ร่วงก็เป็นได้นะ เป็นเกาะอย่างนั้นเลยนะ ผมคาดเดานะ อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ คือทางช่องหลาย ๆ ช่องนะผมช่องต่างชาติแล้วก็ช่องอ่าในไทยเรานะครับ ก็มีการทำอัปเดตนะผมโดยการแจ้งว่ามีฮาโลวีนโผล่เข้ามาครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเอาข่าวมาจากต่างชาติกันหรือเปล่าหรือยังไงไม่ไง ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่คาดเดาว่าอาจจะอาจจะเอาเข้ามาก็เป็นได้ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นไปได้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าเข้ามาก็อาจจะเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะทุกคน ซึ่งคือผมไปตรวจสอบแล้วก็ดูแบบว่าข้อมูลอีเวนต์ของฮาโลวีนแล้วนะทุกคน คือทุกอย่างเนี่ยมันดูแบบเฮ้ยมันดูเป็นไปได้มากๆเลยทุกคน มันดูมีความเป็นไปได้มากๆเลยนะครับ ตามที่ผมเนี่ยได้มาศึกษาแล้วก็ดูมานะผม ถือว่ามีความเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าทางทีมงานแล้วก็จานเดียวผมไม่ได้มาการันตีเลยนะว่า จะเอาเข้ามาจริงๆนะทุกคน อืม อันนี้เราก็ยังการันตีไม่ได้ว่าเขาจะเข้ามาจริงๆนะทุกคนนะ เพราะงั้นเราต้องรออัปเดตครับว่าเขาจะเข้ามาไหมนะครับ แต่ถ้าเอาเข้ามาเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะ ช่วงกิจกรรมฮาโลวีนเนี่ย ผมคาดหวังแล้วก็คาดเดาอยู่นะ เออ คาดหวังอยู่นะ เพราะมันสวยจริงๆครับ แต่ผมเดานะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวผมนะครับ ก็คือว่าทุกคนจำช่วงฤดูตอนที่เป็นฤดูซอมบี้ได้ไหมครับ มันจะมีซอมบี้ฮาโลวีนด้วยทุกคน ในบางทีอ่ะเขาเอาฤดูออกมาก่อน แล้วก็ฤดูอ่ะแล้วก็อีเวนต์เนี่ยอาจจะมาทีหลังหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับซอมบี้ มันเกี่ยวกับผีอะทุกคน บางทีมันอาจจะแบบว่าเกี่ยวข้องกันได้นะทุกคนนะ อันนี้เอ่อเขาอาจจะยังไม่ปล่อยออกมา ต้องรอดูอีกทีว่าเขาจะเอามาปล่อยออกมาอีกทีตอนไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆนะผมสองสัปดาห์ที่ใกล้จะถึงนี้นะครับ คาดว่านะครับ ไม่ใช่คาดว่าแต่เป็นไปได้เลยแหละ คือจริงๆเลยนะฮะ ก็คืออีเวนท์ที่จะเข้ามาคืออีเวนต์ของฤดูใบไม้ร่วงนะครับ อืม เพราะงั้นรอดูอย่างเดียวฮะว่าจะเป็นยังไงนะทุกคน เออ ก็ถือว่าประมาณนี้เลยทุกคนตามนี้เลยครับ เดี๋ยวรอการ spoil ต่อไปนะ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้อีกทีหนึ่งนะครับว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ มีแค่นี้แหละฮะ ไม่มีอะไรมากครับ ก็คลิปนี้ครับ อ่า วิดีโอนี้ก็ไว้เจอกันครับ ไปละ